นี้เอ้ยตอนที่เขาสนับสนุนพรรคก้าวไกลคุณพิธาเขาโหวตให้เลยนะ151ทั้งสองรอบรอบตัวคุณพิธาเองแล้วก็รอบที่สู้เรื่องญัตติว่าโหวตซ้ำได้หรือไม่พอถึงคราวที่คุณจะต้องสนับสนุนเพื่อไทยเนี่ย140 151คุณก็ต้องให้ทางเพื่อไทยเขาบ้างของเพื่อไทยเขา141ขออภัย ก็ต้องโหวตให้เขาเหมือนที่เขาโหวตให้คุณพิธาบ้าง
อันนี้ที่ฉันพูดในนามส่วนตัวแล้วกันนะไม่ได้พูดในนามว่าทำไมก้าวไกลจะโหวตหรือไม่โหวตนะแต่เรามองตามเนื้อผ้าเลยนะ
ครับ
ไม่แปลกเลยค่ะที่ก้าวไกลจะโหวตให้กับคุณเศรษฐาและเชื่อว่าก้าวไกลจะโหวตถ้ามันยังคงอยู่ใน MOU ของ8พรรค ไม่แปลก แล้วก้าวไกลเองเนี่ยคุณพิธาเองเนี่ยลองย้อนกลับไปดูสิคุณพิธาก็มีทั้งตัวแถลงการทั้งเป็นข้อเขียนทั้งเป็นคลิปวิดีโออะไรต่างๆในหลายวาระโอกาสว่าพร้อมที่จะสนับสนุนดิฉันจำคำพูดชัดๆไม่ได้นะแต่ว่าประมาณนี้แหละว่า ทางก้าวไกลเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยภายใต้กรอบ MOU เดิมที่เคยทำไว้กัน8พรรคมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาพร้อมประเด็นก็คือ คุณเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยโหวตให้ก้าวไกลแล้ว ก้าวไกลก็ต้องโหวตให้เพื่อไทยแล้วถ้าเพื่อไทยไปรวมกับพลังประชารัฐซึ่งก้าวไกลบอกอยู่แล้วว่ามีลุงไม่มีเราก้าวไกลจำเป็นต้องตระบัดสัตย์
ต้องโหวตให้เพื่อไทย
เพื่อโหวตให้เพื่อไทยไหมดิฉันคิดว่าไม่เช่นเดียวกัน ถ้าก้าวไกลในตอนที่แคนดิเดตเป็นคุณพิธาเนี่ย แล้วบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เสียงไม่พอเราคงต้องไปรวมกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ แล้วเพื่อไทยต้องโหวตให้เรานะ คุณคิดว่าแฟนคลับเพื่อไทยจะรู้สึกไงคุณคิดว่าคนเลือกเพื่อไทยต่อให้เพื่อไทยยอมนะคุณคิดว่าคนที่เลือกเพื่อไทยเขาจะยอมไหมแต่แน่นอนสิ่งนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะเราก็ไม่ทำอยู่แล้วประเด็นสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าสองพรรคจับมือกันนะมันไม่ต้องมีตัวเลือกที่น่ากระอักกระอ่วนใจและน่าปวดหัวเหล่านี้เกิดขึ้นเลยค่ะ ถูกไหมถ้าคุณจับมือกันสองพรรคมันไม่จำเป็นต้องมานั่งมีตัวเลือกอันแสนเจ็บปวดนี้ว่าจะโดนประชาชนด่าไหมแล้วจะตั้งรัฐบาลยังไงอะไรแบบไหน ปัญหามันเกิดขึ้นเพียงเพราะว่า คุณคิดว่าไม่เอาละคุณพอแล้วกับ8พรรคคุณพอแล้วกับก้าวไกล คุณจะเอาจัดตั้งรัฐบาลให้ได้วันนี้แล้ว เอาแบบเร็วที่สุดคุณไปดึงข้ามขั้วมาเลยดีกว่า มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า อย่าคิดว่าประชาชนรีบขนาดนั้นดิฉันเห็นเนี่ยคุณลองไปเดินตลาดนะหรือไปนั่งมอไซค์วินแล้วคุณลองชวนเขาคุยนั่งแท็กซี่ลองชวนเขาคุยดูว่า เนี่ยคนที่มีสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีนักเนี่ยที่เขารู้สึกว่าชีวิตเขาต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนรอดวันต่อวันเนี่ย เขาเลือกแบบไหน เขาเลือกแบบไหนระหว่างการ รอเพื่อให้ได้รัฐบาลที่ตรงตามเจตนารมณ์ของเขา กับการเอาตอนนี้เลย เลือกตอนนี้เลยตั้งรัฐบาลกันตอนนี้เลยจะได้มาแก้ปัญหาให้ประชาชนคือถามว่าทำไมประชาชนเขาถึงบอกว่ารอได้ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เข้าใจง่ายมากเลย ก็คือถ้า9ปีที่ผ่านมามันยากจนข้นแค้นลำบากขนาดนี้เนี่ยแล้วคุณไปตั้งรัฐบาลข้ามขั้วที่อาจจะได้รัฐมนตรีชุดเดิมๆกลับเข้ามาเนี่ยมันไม่ว่าลำบากยากจนข้นแค้นกันไปอีก4ปีเหรอเพราะฉะนั้นเขาถึงยินดีที่จะรอไงเพราะเขาเชื่อว่าเอาน้ำใหม่เอาคนใหม่เข้ามาเนี่ยไอ้ความยากจนข้นแค้น10ปีที่ผ่านมามันจะได้ยุติลง